อะค่ะวันนี้ก็มาอัดคลิปเนาะที่แถวบ้านเนาะที่หนองตำลึง ก็มาหาจ็อบพิเศษทำเนาะช่วงนี้ช่วงตกงานช่วงโควิดนะคะ อันนี้นะคะสังเกตดีๆเนาะเดี๋ยวจะไปใกล้ๆเนาะอันนี้ก็เป็นทาง ใกล้ๆบ้านแถวบ้านที่พี่แคทนานะอยู่เนาะ เห็นไหมเอ่ยว่า ตรงบ้านสีชมพูเนาะ ตรงบ้านสีชมพูเนี่ย จะมีเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยเนาะจะเป็นรูปร่างลักษณะเหมือนผู้หญิงเนาะเท้าเอวอยู่ตรงต้นกล้วยนะคะ อยู่ทางซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูนะคะ แบบนี้เนาะเห็นอยู่ไหมคะ จะ คล้ายๆแบบ ไม่ชัดเท่าไหร่เนาะแต่ตรงนี้ก็เป็นช่วงกลางวันเนาะ แสดงว่าอันนี้จะมีพลังงานน้อยหน่อยเนาะถ้ามีพลังงานเยอะก็แบบ เหมือนกับว่าเป็นผู้ที่มีแบบว่า แบบทำบุญมาเยอะหรืออะไรมาเยอะเนาะก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตเนาะ เห็นชัดอยู่นะคะ
หน่อยหนูกลัวผี
นี่นะคะเห็นอยู่เนาะ ยังไงก็ฝากติดตามพี่แคทนานะชัตเตอร์ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะคะ ลองดูนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวยังไงพี่แคทจะวงเป็นรูปเขียวๆให้ดูอีกทีนึงนะคะติดตามในเพจ ของพี่แคทนานะชัตเตอร์ด้วยนะคะและยังไงก็ฝากติดตามผลงาน dj1kitty.com ด้วยนะคะ ใครที่มีลิงก์ก็แชร์ต่อๆกันไปด้วยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณผู้สนับสนุน GMM Grammy ด้วยนะคะ แล้วก็ GMM Lab ด้วยนะคะ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะช่วงกลางวันเนาะ ไหนๆเห็นแล้วก็อัดไว้ให้ดูแล้วนะคะสำหรับคนที่ ส่ง Gmail มาให้หรือส่งมาในแอดไลน์นะพี่แคทก็ ทำการถ่ายทอดสดให้แล้วนะคะฝากติดตามกันด้วยค่ะ